ผมตี checklist ในคำว่า bull run เนี่ยประมาณ 4 เรื่องที่เรากำลังรอดูอยู่ ถ้าเกิด 4 เรื่องนี้มาครบมาแน่นอนนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของ institution inflow หรือว่าการเข้าซื้อ Bitcoin หรือว่าการเข้าซื้อ Cryptocurrency ของสถาบันการเงิน หรือว่านักลงทุนรายใหญ่ๆ ยกตัวอย่างนะ Spot Bitcoin ETF Spot Ethereum ETF ข้อเนี่ยผมให้ติ๊กถูก ข้อ 2 Fed Fund Rate Bottom Out Fund Rate คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐ ถ้าหลาย ๆ คนที่ติดตามไลฟ์เก่า ๆ เนี่ยจะเห็นงานตัวหนึ่งที่ผมทำสถิติมาให้ดูนะว่า ทุกๆคนเนี่ยจะชอบคิดว่าพอเฟดลดดอกเบี้ยปุ๊บตลาดจะวิ่งขึ้น ไม่จริงนะ มันไม่เคยเป็นแบบนั้น เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยครั้งแรกปุ๊บอะตลาดมักจะตามมาด้วย max drawdown ซะด้วยซ้ำใน 3 ครั้งที่ผ่านมา แต่ตลาดมันจะวิ่งขึ้นจริง ๆ เนี่ยหลัง Fed Fund Rate ปรับลงรอบสุดท้าย ลงรอบสุดท้ายก็คือเจอจุดต่ำสุด นั่นแหละคือ Fed Fund Rate bottom out เป็นประเด็นที่ 2 อันนี้ยังไม่มาถึง ประเด็นที่ 3 คือ huge US QE คือการ quantitative easing พูดง่ายๆการอัดฉีดสภาพคล่อง รัฐบาลเอง ใครนู่นใครนี่เอง มีการทำให้คนรวยขึ้น มีสภาพคล่องสูงขึ้น คนเขาก็อาจจะเอาเงิน หรือเอากำไรที่ได้มาจากการบริหารธุรกิจเนี่ยมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง อันนี้เป็นข้อ 3 นะครับ และข้อที่ 4 คือประเด็นในเรื่องของสงครามที่ถ้าคลี่คลายเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเย่ happy นะครับ